เอาล่ะค่ะทุกคน เราไปดูกันเลย 10 พฤติกรรมเสี่ยงทำผิดบนโลกออนไลน์มีอะไรกันบ้าง อาจมีหลายคนที่ใช้สื่ออินเทอร์เน็ตไปในทางที่ผิด และอาจเผลอทำผิด โดยรู้เท่าไม่ถึงการณ์นะคะ ก่อนที่เราจะทำผิด เราควรมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์พื้นฐานกันบ้างนะจ๊ะ ไปดูกันเลย 1. อัปโหลดรูปลามกไม่ว่ารูปตนเองหรือรูปคนอื่น มีความผิดนะจ๊ะทุกคน หากทำผิดติดคุก 5 ปี ปรับ 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 2. คนที่ชอบปล่อยข่าวลือทำให้บ้านเมืองวุ่นวาย ต้องระวังกันด้วยนะคะทุกคน มีความผิดติดคุกถึง 5 ปี และปรับ 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะ 3. ผู้ที่ชอบใช้วิทยายุทธ์ตัดต่อรูปผู้อื่น มีความผิดรู้หรือเปล่า หากโดนฟ้องติดคุก 3 ปี ปรับไม่เกิน 60,000 หรือทั้งจำทั้งปรับ 4. แอบบันทึกหรือขโมยข้อมูลของผู้อื่น มีความผิด ถูกดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์ รวมทั้งกฎหมายลิขสิทธิ์และพรบคอมพิวเตอร์แน่นอน 5. ผู้ที่ชอบใส่ร้ายป้ายสี กุเรื่องต่างๆนานา ให้คนอื่นเสียหายอับอายขายหน้า อาจต้องไปนั่งสลดในคุกถึง 5 ปี ปรับ 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 6. ผู้ที่มีความอยากรู้อยากเห็น แอบเอา ID หรือพาสเวิร์ดผู้อื่น ไปดูข้อมูลของคนอื่น เจอฟ้องมีสิทธิ์ทั้งคุกทั้งปรับ แลกความอยากรู้อยากเห็นกันไปเลย 7. คนที่เห็นไฟล์งานของผู้อื่นเป็นไม่ได้ มักไปลบหรือแก้ไขอะไร หากเกิดความเสียหาย แบบนี้เจอคุกถึง 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ 8. อีเมลลูกโซ่ โดยไม่บอกที่มาที่ไป บังคับให้เราทำนู่นทำนี่ และอีเมลโฆษณาสุดแสนน่ารำคาญ นอกจากจะถูกสาปแช่ง และถ้าถูกจับได้จัดไป 100,000 บาท 9. ผู้ที่ชอบแชร์นู่นแชร์นี่แชร์นั่น เห็นอะไรก็กดแชร์ กดแชร์ กดแชร์อย่างเดียว ไม่มีการกรองข่าวเลย ซึ่งถ้าดันไปกดส่งต่อข้อความที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย รับโทษไปด้วยกันทั้งคนทำ คนส่งต่อไปพร้อมๆกันเลย ข้อที่ 10 การโพสต์ข้อความใดๆ ที่เป็นการหมิ่นเบื้องสูง หรือทำเว็บเพจหมิ่นสถาบันเบื้องสูง ซึ่งเป็นที่เคารพของประชาชนชาวไทยให้ได้รับความเสื่อมเสียแห่งเกียรติยศอันมีผลกระทบต่อความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ถือเป็นความผิดร้ายแรงทั้งกฎหมายอาญาและพ.ร.บ.คอมพิวเตอร์ มีโทษจำคุกสูงสุดได้ถึง 15 ปี